รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z ที วี
สนับสนุนโดย Hyperco จาก Maybelline New York เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว เคล็ดลับความสวยความงาม และไลฟ์สไตล์เก๋ๆกับเอและ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่พี่โอลิเวอร์จะพาเราไปท่องเที่ยวกันค่ะ รับรองว่าต้องสวยงามประทับใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ไปแซ่กันเลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุ ผมยังคงอยู่ที่ราชบุรีครับ โอ่งก็ไปมาแล้ว ตุ๊กตาก็ไปมาแล้ว นี่เลยครับคุณผู้ชม ที่นี่ต้องมีของอะไรที่มันอร่อยอร่อยอย่างแน่นอน ตามผมมาเลยครับ การเดินทางสู่จังหวัดราชบุรีคุณผู้ชมนั้นสามารถใช้เส้นทางด้วยกันอยู่สองเส้นทางครับ เส้นทางแรกนั้นก็คือถนนเพชรเกษมครับ ผ่านอ้อมน้อย อ้อมใหญ่ ผ่านอำเภอสามพราน ผ่านจังหวัดนครปฐมและมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรีครับ ส่วนอีกเส้นทางนั้นคุณผู้ชมสามารถใช้ถนนบรมราชชนนีครับ เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลผ่านอำเภอนครชัยศรีผ่านจังหวัดนครปฐมและมุ่งหน้าไปยังจังหวัดราชบุรีครับ ตำบลหนองโพอำเภอโพธารามครับ จังหวัดราชบุรีคือสถานที่อีกที่หนึ่งที่มีของขึ้นชื่อของเมืองราชบุรี นั่นก็คือนมนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานสมชายและท่านรองสุบินครับ สวัสดีครับท่านประธานครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ
หนองโพเนี่ยผมพูดจริงๆเลยนะท่านประธานนะว่าจุดเด่นของ หนองโพเนี่ยต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นสิครับ
ครับจุดเด่นหลักๆก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ก็มาจากน้ำนมดิบของเกษตรกร
ครับ
ที่รีดนมเช้าเย็นจากฟาร์มมาส่งที่สหกรณ์เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำวัตถุดิบที่เป็นนมแท้ๆมาผลิตเพื่อให้มีสารอาหารมีคุณภาพสำหรับผู้บริโภคครับ
เราส่งขายที่ไหนบ้างไหมครับ
ตอนนี้เราขายทั่วประเทศครับแล้วก็มีนมโรงเรียนแล้วต่างประเทศแล้วก็จำหน่ายที่ประเทศจีนลาวเมียนมาแล้วก็
ครับ
กัมพูชาครับ
คราวนี้ผมขออนุญาตถามท่านรองสุบินครับ ขั้นตอนเลยครับขั้นตอนของการผลิต
ขั้นแรกเลยเราก็จะนำน้ำนมดิบมาส่งที่สหกรณ์ก่อนแล้วเราก็จะมีระบบเกี่ยวกับการ ซี ไอ พี ทำความเย็นเพื่อที่จะแท้งรวมส่วนหนึ่งก็จะนำไปผลิตนม ยู เอช ที นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะผลิตนมพาสเจอไรส์ซึ่งจะเป็นนมในโครงการของรัฐบาลในส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งนั้นเราก็จะจะมีการผลิตพวกไอศกรีมนะครับแล้วก็โยเกิร์ตเนยผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างซึ่งเราใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย
สุดท้ายครับผมอยากให้ท่านประธานฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทั่วประเทศ กับที่นี่ครับ
หน้าที่ของเราก็คือผลิตสินค้าให้มีคุณภาพ เหมาะสำหรับผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยขอให้สนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมของไทยนะครับ
งั้นขอท่านรองสุบินฝากอะไรอีกเล็กๆน้อยๆครับ
คณะผู้บริหารของทางสหกรณ์นะครับก่อนอื่นก็ต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านนั้นได้ให้ความสำคัญกับเกษตรกร ทุกประเภทนะครับของ ปวงชนชาวไทย ก็ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงนะครับก็อยู่คู่กับประสบนิกร ชาวไทยตลอดไป
ต้องขอขอบคุณท่านประธานสมชายและท่านรองสุวินมากครับขอบคุณมากครับผม คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสแวะเวียนมาเห็นป้ายแบบนี้แวะกันเข้าไปได้เลยครับผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เพื่อสุขภาพของพวกเรา ในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross
ได้สถานที่ท่องเที่ยวเก๋ๆกันไปแล้วมีเวลาว่างอย่าลืมไปท่องเที่ยวกันนะคะ
Z ที วี ดื่มคาโกเมะเครื่องดื่มมะเขือเทศสกัดเข้มข้นมีไลโคปีนกาบามีวิตามินซีมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วเริ่มต้นดูแลตัวเองใหม่คาโกเมะเครื่องดื่มมะเขือเทศสกัดเข้มข้น
คาโกเมะ
อีซูซุอินไซต์น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู
หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตรคาราวานยาวสุดเท่าที่อีซูซุเคยจัดมารถ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ทั้ง แปด คันไปถึงจุดหมายน้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ
พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee Twenty One จาก Nature Gift ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดั่งใจ
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
Z ที วี
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์ เอ เจ ดี วี ดี เครื่องเล่นคาราโอเกะ
ได้เวลาที่จะทำให้ทุกคนดูดีกับช่วง Beauty Update กันแล้วค่ะ วันนี้นวัตกรรมความงามของเราจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไป Makeover กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ เอ๊ะคะปกติเอ๊ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแผลเป็นไหมคะ
โอ้โห เรื่องแผลเป็นนี่เป็นอะไรที่ระวังมากๆค่ะ คือพยายามป้องกันทุกวิถีทางไม่ทำให้ตัวเองเป็นแผล หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เป็นแผลเป็นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผลเป็นนูนคีลอยด์ค่ะ
เมื่อใดที่ร่างกายเกิดบาดแผลและมีลักษณะเป็นนูนแดง ขยายวงกว้างจากบาดแผลเดิมที่เป็นอยู่ นั่นแหละค่ะ เรียกว่าแผลเป็นนูนคีรอยด์เกิดจากผิวสร้างเนื้อเยื่อซ่อมแซมร่างกายมากเกินไปค่ะ
และสาเหตุที่ทำให้เราเป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์นะคะ นั่นก็คือแผลเป็นจากอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าแผลจากการผ่าตัดนะคะอีสุกอีใส การปลูกฝีหรือว่าฉีดวัคซีนนะคะ หรือแม้กระทั่งแผลเป็นที่เกิดจากสิวก็เป็นไปได้ค่ะ
และบริเวณที่พบแผลเป็นนูน คือบริเวณที่ผิวหนังตึงตัว เช่น บริเวณหลัง ไหล่ แขน ขา คอ หน้าอก แล้วก็หลังหูค่ะ
และสำหรับแผลเป็นนูนคีลอยด์เนี่ยนะคะ ก็มักจะมีอาการเจ็บและคันร่วมอยู่ด้วย อาจจะกดแล้วเจ็บได้ค่ะ
ใครนะคะที่เป็นแผลเป็นนูนคีรอยด์เนี่ยคงจะกลุ้มใจน่าดู โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นช่วงบริเวณที่แบบเตะตาผู้คน แค่คิดก็กลุ้มแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห อัปเดตกันมาขนาดนี้เราไม่ต้องห่วงค่ะ ของแบบนี้ Make Over กันได้อยู่แล้วค่ะ
สำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับรอยแผลเป็นคีลอยด์นูนนะคะ สาเหตุเนี่ยก็เกิดจากเวลาที่เราเป็นแผลเนี่ยเซลล์เนี่ยจะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เดิมที่เสียหายไปนะคะ บางท่านเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการสร้างเซลล์ใหม่มากเกินไปนะคะ เกิดเป็นรอยนูนขึ้นมาและทุกๆ ครั้งที่เป็นแผลเนี่ยสำหรับบุคคลคนนั้นก็มักจะเป็นคีลอยด์ขึ้นทุกครั้งนะคะ วิธีการรักษาที่นิยมมากที่สุดนะคะก็คือการฉีดยาสเตียรอยด์ชื่อว่าไตรแอมซิโนโลนนะคะ เข้าไปที่ตรงที่นูนของแผลเป็นนั้นๆ โดยตรงนะคะ ก็จะทำให้แผลเป็นเนี่ยเรียบแบนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีสีที่จางลงนะคะ ลดอาการคันหรือว่าเจ็บของแผลเป็นนั้นๆไปนะคะ ก็ผลข้างเคียงเนี่ยอาจจะมีได้คือการฉีดนี้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากว่าเป็นการฉีดที่ตื้นมากนะคะ ก็ควรจะทำที่สถานพยาบาลนะคะ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ความบ่อยในการทำก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะคะแล้วก็ความเข้มของแผลนั้นๆนะคะ บางท่านเนี่ยแพทย์อาจจะนัดทุกสัปดาห์หรือทุกสองสัปดาห์นะคะบางท่านก็เดือนละครั้งนะคะช่วงหลังๆเนี่ยก็จะฉีดห่างกันขึ้นเรื่อยๆนะคะผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์กลับขึ้นมาซ้ำใหม่ได้นะคะประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่ต้องกังวลกันแล้วนะคะกับปัญหาแผลเป็นนูนคีลอยด์นูนได้ก็ยุบได้ค่ะ
ไม่ว่าจะพกแผลเป็นมานานหลายปี นวัตกรรมความงามก็สามารถ make over ให้คุณได้เสมอค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก
ได้เคล็ดลับที่จะทำให้ทุกคนดูดีแล้ว อย่าลืมนำไป Make Over กันนะคะ
Z ที วี
Promise มากู้เงินนะคะ
Promise ให้เร็ว ให้คุณ ให้กู้ โห Promise ให้เร็ว ให้คุณ ให้กู้ Promise หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
สัมผัสเอกสิทธิ์แห่งผู้นำก่อนใครในโลก Isuzu Mu X หก พฤศจิกายนนี้
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster
Hyundai
Z ที วี
ช่วงแซ่สไตล์วันนี้นะคะ เอจะมีเรื่องราวแซ่บๆอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้น ไปแซ่บพร้อมๆกันเลยค่ะ
Z Style บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โดยการสนับสนุนจากสำนักพระราชวังและกระทรวงศึกษาธิการ จัดงานแถลงข่าวกิจกรรมประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญในโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เชิญชวนเยาวชนไทยหัวใจสร้างสรรค์ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อายุไม่เกิน สิบห้า ปี และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ส่งผลงานศิลปะเข้าประกวดในหัวข้อ วิถีพอเพียงวิถีไทย เพื่อชิงรางวัลอีซูซุพาน้องๆท่องญี่ปุ่น วัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นและปลูกจิตสำนึกอันดีให้แก่เยาวชนในการรู้จักคิด รู้จักใช้ รู้จักอดออมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นการใช้แนวทางสายกลางตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา เป็นหัวใจหลักมาประกอบให้เป็นวิถีการดำรงชีวิตอันยั่งยืน และเพื่อให้เยาวชนได้รับประสบการณ์ที่ดี ส่งเสริมให้พวกเขาได้ก้าวไกลไปบนเส้นทางแห่งศิลปะ กิจกรรมประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญโครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ อีซูซุมุ่งมั่นจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นเวทีสานฝันให้เยาวชนไทยได้มีโอกาสใช้ความสามารถทางศิลปะ เป็นประตูสู่การเปิดประสบการณ์อันเปี่ยมไปด้วยคุณค่าในแดนอาทิตย์อุทัย ดั่งคำมั่นที่ว่า อีซูซุมุ่งมั่นตั้งใจให้ฝันเยาวชนไทยไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ บริษัท มาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด จัดแถลงข่าวให้การสนับสนุนหลักทีมนครราชสีมา เอฟ ซี ทีมในศึกยามาฮ่าลีกวัน ซึ่งเป็นการสนับสนุนสโมสรฟุตบอลในประเทศไทยครั้งแรกเป็นระยะเวลา สาม ปี พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อทีมเป็นนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ตั้งเป้าที่จะช่วยพัฒนาทีมให้ก้าวไปสู่จุดหมายสูงสุด คือการเลื่อนชั้นไปเล่นศึกในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้นอกจากการพัฒนาด้านยานยนต์แล้ว มาสด้ายังตระหนักถึงความสำคัญต่อการพัฒนาด้านสังคมในทุกๆด้าน โดยมีการพัฒนาวงการกีฬามาแล้วทั่วโลก ครั้งนี้มีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาและยกระดับฟุตบอลของประเทศไทย ให้ก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับโลก เป็นการจุดประกายและจุดเริ่มต้นอันดีที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาวงการฟุตบอลของประเทศไทย ให้สามารถก้าวต่อไปในอนาคตค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากลาเดบูตอง และสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมปทุมวันปรินเซส สวัสดีค่ะ